โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยฮะทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ หกสี่สามนะผมเหตุผลที่หลายคนเนี่ยต้องคิดเหมือนแบบคิดเหมือนกันกับผมแน่ๆคือไอพี่ทำไม <laughs> พี่ถึงมาอยู่ในหน้านี้ได้อ๋อเพราะว่าผมจะมาบอกว่าผมเนี่ยผมเล่นเซิร์ฟอะไรบ้างนะครับก็คือตอนนี้ผมเล่นอยู่ก็คือหกสี่สาม หกสี่เจ็ดนะผมนะส่วนเซิร์ฟหกสี่หกเนี่ยผมเลิกเล่นไปแล้วนะครับแล้วก็หกหนึ่งเก้าเลิกเล่นไปแล้วหกสี่ห้านี่ไม่ไม่นับนะครับเพราะว่าผมอยู่หกสี่สี่นะแล้วก็หกสามสามก็เลิกเล่นไปแล้วนะผมเพิ่งผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าเลเวล หกหนึ่งเก้าแม่งเลเวลเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับแล้วหกสามสามแม่งเวลแปดสิบสี่ไอ้ที่ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะค่อยๆไต่เวลไปนะผมนะส่วนเลเลเวลอ่าในเซิร์ฟหกสี่สามก็หกสิบแปดนะผมนะอ่าเข้าเกมกันเลยครับผมนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมถามว่ามีแผนจะทำอะไรบ้างนอกจากการอัปเดตตัวละครวันนี้เรามีแผนที่จะสุ่มตัวละครนะผมนะก็คือสุ่มตัวม่วงนั่นเองครับผมเฮ้ยหลายคนบอกเฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยบอกว่าพี่จะรอให้เมลสกาดหรือว่าแทงท็อปเข้ามาก่อนไม่ใช่เหรอพี่เออแต่ว่าถ้าผมไปดูในตู้มันไม่มีนะพี่แล้วพี่จะสุ่มอะไรอ่ะ <coughs> อ่าเดี๋ยวเข้าเกมก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมบอกให้แล้วผมนะอ่าเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเกมแล้วก็บอกทุกคนนะเดี๋ยวผมขออธิบายอะไรนิดๆหน่อยๆครับผมตอนนี้ผม กำลังคิดมากเรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะผมนะผมกำลังหาเกมที่ผมเนี่ยสนใจอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีนะผมนะแต่ไม่เป็นไรนะผมนะถึงจะไม่มีเกมที่ผมสนใจเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าผมต้องทำ เกมอื่นบ้างแล้วนะผมนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำหลายเกมผมไม่ครับก็ไม่ได้ทำแล้วผมไม่ครับนะเดี๋ยว ต้องวนไปกลับทำสักหน่อยครับแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับแต่ที่รู้เดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยผมจะเริ่มทำพวกแบบ Free Fire อาร์ วี แล้วก็ Mobile Legends ที่เป็นน้องใหม่ในช่องครับผมนะซึ่งยังไม่ได้ลงเนาะแล้วก็ มีของ Call of นะผม Call of ก็ไม่ได้ลงเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่คิดถึง Call of นะผมเดี๋ยวผมลงให้เนาะอืม เพราะว่า ตอนเนี้ยอ่าผมขอพูดตรงๆครับผมกำลังติด Call of นะผมเพราะว่าตอนเนี้ย Call of อ่ะเขามีกิจกรรมของกันดั้มนะผมนะก็คือ Call of อ่า X กันดั้มนะผมนะก็เป็นอะไรที่โคตรจะมันเลยครับตอนที่ผมไปเล่นเนาะอืม เพราะอย่างนั้นเดี๋ยวผมอาจจะทำอ่าตัวของ อ่า Call of ก่อนนะผมนะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มมาคุยกันเลยดีกว่านะผมนะเรื่องเกี่ยวกับทำไมผมถึงสุ่ม ตัวม่วงแล้วก็จะเอาตัวอะไรนะผมนะตอนนี้ที่ผมคิดไว้ในใจเนี่ยตอนแรกนะผมนะในตอนนี้เลยไม่ใช่ตอนแรกดิ ตอนนี้เลยดีกว่านะผมนะก็คือ ผมเนี่ยอยากได้โกริบาสเพราะว่าหนึ่งเลยเอ้ย <coughs> ไม่ใช่โกริบาสไอสัตว์กูพูดผิดนะผมเมลสกาดนะผมนะเหตุผลที่ผมจะเอาเมลสกาดก็เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ มันมีสถานะเพิ่มเม็ดเจมนะผมตรงนี้นะผมนะก็คือสถานะอัตราโล่คุ้มกันนั่นเองครับผมนะอ่า แล้วก็อีกสถานะหนึ่งที่ผมเนี่ย คิดว่าน่าสนใจนะครับ นั่นคือสถานะป้องกันใบ้แบบถาวร เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะมีตัวใบ้มาอีกสักกี่ตัวนะผมนะ แต่ที่รู้ในตอนนี้มีตัวใบ้แค่หนึ่งตัวใช่ไหมก็คือตัวของเกรุงเกโร่นะผมนะ ก็เอามากันตัวของเกรุงเกโร่นะผมเผื่อว่าอนาคตเนี่ย <coughs> มันจะมี คนในเซิร์ฟเนี่ยไปสุ่มได้นะผมนะ ก็เป็นตัวที่ดีแล้วก็ว่ากันไว้สำหรับฉุกเฉินนะผมนะ แล้วก็ ulti เนี่ย <coughs> มันคิดจะฆ่าเลือดนะผมนะ ก็คือเป็นสกาเนี่ยปั้นง่ายแน่นอนนะผม แล้วก็ เป็นตัวที่เอ่อสามารถที่จะชุบชีวิตเพื่อนได้ด้วยนะผมนะ อืมเนี่ยผมมันเขียนว่าตลอดการต่อสู้ผล ได้เพียงแค่สี่ครั้งนะผมนะ ตลอดการต่อสู้เลยนะผมนะ ก็คือมันชุบได้เรื่อยๆนั่นแหละนะครับ <coughs> มันชุบแบบไม่หยุดไม่พักนะผมนะ ก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีนะผมมันถ้าอยู่ในทีมนะครับ แต่ว่า ปัญหามันเริ่มเกิดจากตัวนี้ทุกคน คือเดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่วันเนี่ยวันที่ของ สิบสาม ใช่ไหมกิจกรรมของแฟด อ่า เอส อาร์ บวกจะเข้ามาครับผมอ่าแล้วพอแฟดเข้าปุ๊บเนี่ยอ่าหลายคนคิดว่าเฮ้ยทำไมพี่ทำไมแฟดเข้าแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไร เพราะว่าตัวที่พี่จะเอาเป็นตัวเมสการไม่ใช่เป็นฝั่งปีศาจไม่ใช่เหรอแล้วทำไมพี่ถึงบอกว่าต้องเป็น ของ อ่านะกิจกรรมแฟดประกายแสงด้วยแสดงว่าพี่จะเอาตัวของฮีโร่ใช่ไหมถูกต้องครับผมตัวที่ผมจะเอาในฮีโร่นะผมนะนั่นก็คือ พี่ดำของเรานั่นเองอ่า เหตุผลที่ผมเอาพี่ดำนะครับเพราะว่าพี่ดำมันก็มีสถานะเหมือนที่ผมบอกนะผมนั่นก็คือสถานะโล่คุ้มกันนะผมเอาไป combo กับตัวของ <coughs> อัศวินจักรกลได้นะผมนะอัศวิน เอส อาร์ บวกนะผมนะก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมมีอาวุธมันด้วยนะผมนะผมก็เลยคิดว่าถ้าผมปั้นตัวนี้สดใน <coughs> กูพูดผิดอีกแล้วถ้าผมปั้นในตัวนี้สุดในเซิร์ฟนะผมพยายามแบบ ให้สุดแบบสายฟรีอะเข้าใจไหมให้สุดอะเออ ผมว่ามันอาจจะทำให้ทีมผมอึดขึ้นก็ได้นะผมแล้วก็ อ่าตอนนี้ทีมผมอะยังขาดอยู่สองตำแหน่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งเราครบแล้วจำนวนสี่ตำแหน่งนั่นก็คือ ตำแหน่งก่อกวน stun <coughs> ตำแหน่งสายโจมตีก็เป็นราชาทีลึกไปก่อนนะผมตำแหน่งคออ่ะก็เป็นอัศวินจักรกลตำแหน่ง speed อ่ะก็เป็นโซนิกนะผมส่วนอีกสองตำแหน่งเนี่ยยังไม่มีที่ว่างนะผมนะ ต่อให้ผมมีตัวของวัคซีนแมนหรือจะเป็นปู่บอมเจนอตหรือว่าจะเป็นการลงการโล่นะผมแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทีมผมเนี่ย โหดได้แบบเต็มร้อยนะผมเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ อ่าตัวของผมเนี่ยด้วยความที่มันไม่มีตัวที่แบบว่าสร้าง damage ได้แรงขนาดนั้นผมก็เลยต้องเอาตัว buff แทนซึ่งในสองตำแหน่งนั้นก็คือเป็นตัว buff อย่างเช่นตัวแรกก็คือตัวของแทงท็อปมังสวิรัตนะผมสามารถแทนกับแทงท็อปไอ้ไม่ใช่แทงท็อปดิอ่าสามารถแทงกับพี่ดำได้นะผมนะก็คือซูเปอร์ดาร์กชายแอนดรอยของเรานั่นเองนะผมนะ เพื่อจะต้องการเพิ่มเม็ด gem นะผมแล้วก็สร้าง damage คิดจะค่าเลือดจากเม็ด gem ได้ด้วยนะผมมันเลยทำให้ทีมผมเนี่ยอึดขึ้นแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์และสามารถที่จะสะท้อน damage ได้นะครับ ผมเลยคิดว่า เออ ถ้ามีตัวของซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ย ผมว่าทีมผมเนี่ยอึดขึ้นแน่นอนผม อ่ะ ส่วนตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งสุดท้ายที่เรายังขาดว่างอยู่มันก็คือตำแหน่งของสายพลัง ซึ่งสายพลังตอนเนี้ย ผม หาดูแล้วมันก็ยังไม่มี <coughs> ตัวที่จะ แทนสายพลังของผมได้นะผมนะ ตอนแรกผมกะว่าจะเอาพิกอตร่าง เอส อาร์ บวกนะ แต่ว่า กว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยอ่ะ <laughs> ให้เมลสกาดมันเข้าก่อนเนาะเออซึ่งความจริงผมอยากให้เมลสกาดกับอ่าซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ยอยู่ด้วยกันนะ แต่ว่า skill มันจะซ้อนทับกันทุกคนเข้าใจไหม คือซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ย skill ของมันเนี่ยอ่าเพิ่มอัตราโล่เนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอตัวของเมลสกาดนะผมนะ มันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง อ่าใครเปอร์เซ็นต์เยอะสุดมันก็จะนับตรงนั้น เท่ากับว่าไอ้ตรงของเมโซกาดเราจะเสียความสามารถมันไปหนึ่งอย่างฟรีๆเข้าใจไหมผมเลยคิดว่า เออ ถ้าเราเอาเมโซกาดอะกูว่ามันมันจะไปซ้อนทับกับแทงอ่าตัวของอะไรนะ ซูเปอร์ดาร์กชายอะก็คือพี่ดำของเราอะเออกูว่าไม่เอาดีกว่าครับผม ผมก็เลยตัดสินใจด้วยการที่ผมเนี่ย จะสุ่มตัวของฟีนิกซ์แทนครับผม ใช่ทุกคน ทุกคนฟังไม่ผิดครับ ผมจะสุ่มฟีนิกซ์ครับผม ถึงตอนนี้ตัวฟีนิกซ์จะไม่มีนะครับ แต่ผมว่าสุ่มเอาไว้ก็ดีกว่านะผมนะ เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันยังใช้ได้อยู่นะผม ถึงตัวมันเนี่ยจะไร้ประโยชน์นะครับ เรื่องของ การใช้งานนะผม แต่ว่า <coughs> ความคิดผมอะอย่างน้อยมันก็ยังชุบชีวิตได้อยู่ผม ผม ไม่มีตัวที่ผมจะใช้แล้วนะครับ แล้วคอนเทนต์ผมก็หมดด้วย ผมว่าถ้าผมสุ่มตัวของ อ่าเขาเรียกว่าฟีนิกซ์แมนเนี่ย ผมว่าน่าจะดีนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเก็บลูกแก้วฟีนิกซ์เอาไว้นะผมนะ อืม แต่ปัญหาก็คือ ผมอะแม่งไม่มีหินฝั่งปีศาจเว้ยประเด็นเนี่ยใช่ ผมกะจะสุ่มฟีนิกซ์ก็จริง แต่ว่าผมไม่มีหินปีศาจอะ นี่คือประเด็นเว้ยผมไม่รู้ว่าผมจะสุ่มดีไหมตอนนี้นะผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ผมอยากจะสุ่มนะ แต่มันไม่มีตัวแบบ <laughs> ผมไม่มีตัวมันเลยดิตัวเนี้ย ผมว่าผมจะสุ่มโบลอสนะทุกคนนะ เพราะว่าอีกไม่นาน rate up โบลอสก็จะมาแล้วเนาะอืม แต่ปัญหาก็คือเราไม่มีหินเนี่ยสิ ผมอ่ะมีหินตรงนี้สองก้อนนะครับ อนาคตเนี่ยอาจจะ มาก็ได้เนาะอืม แต่ก็จะมากูว่า แม่งก็น่าจะนี่ก่อน น่าจะต้องวัดวัดดวงในนี้อีกทีหนึ่งว่าได้หินปีศาจหรือเปล่าเนาะอืม โอเค มา เราเอาฟีนิกซ์แมนนะผมนะ ก็เก็บเอาไว้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันอีกที ถ้าผมเก็บ อ่าหินฟีนิกซ์แมนเอาไว้ก็น่าจะดีนะครับ แต่ว่า เอ๊หรือว่ากูจะไม่เอาฟีนิกซ์แมนดีวะ นี่ผมว่าเอาโบลอสดีป่าวะ เพราะ rate up โบลอสมันจะมาแล้ววะดิ ไอโซ <laughs> ไอฟีนิกซ์แมนแม่งกว่าจะออกผมมันยากว่ะ เออ ผมว่าเอาโบลอสดีกว่า เออ ตัดสินใจละ อืม อ้าวแล้วแล้วไม่ก็จะมีคนบอกอ้าวพี่พี่แม่งบอกซะดิบดีแล้วว่าพี่จะเอาตัวของ อะไรนะอ่าฟีนิกซ์แมนสรุปพี่เอาโบลอสเหรอ คือผมว่าผมเปลี่ยนใจแล้ว <laughs> ผมเปลี่ยนใจแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้โบลอสมันดียังไงผมโบลอสในหนึ่งก็คือความเท่ครับ <laughs> แล้วก็อย่างที่สองคือมันมีลูกน้องเอาไว้กัน damage ได้ครับผมนะเออสรุปก็คือมึงเลือกโบลอสแล้วมึงจะพูดยืดยาวให้เป็นฟีนิกซ์แมนทำเช็ดตูบอะไร อะ <laughs> มึงมึงนี่สองแง่สองงามนะมึงเนี่ย <laughs> สองจิตสองใจนะครับเอาโอเคสรุปเอาโบลอสนะ <laughs> ไอ้คนไอ้คนดูในช่องกูแบบเฮียอะไรของมึงดิพี่กูอธิบายตั้งนานสรุปมึงเอาโบลอสเนี่ยนะความหมายมากมายแต่ความเอ้ยไม่ใช่ดิคำพูดมากมายแต่ความหมายโตโตเต้เฮีย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราสุ่มสามใบก่อนทุกคน อ่ะเผื่อมันออกเนาะ เอาไปครับผมทุกคนสามใบนะครับเอ้ยลืมทำสูตรมาแป๊บนึง เราจะสุ่มสามใบผมเราจะการันตีนะทุกคนนะผมว่าผมจะเอาโบลอสได้เลยครับมา วันนี้เราจะได้หินโบลอสหรือเปล่านะครับก็มาดูกันดีกว่านะน้องๆ <laughs> ไอ้เหี้ยพูดตั้งนานไอ้สัตว์เจ้าฟีนิกซ์สุดท้ายมึงเอาโบลอสไอ้เหี้ย โอเคใกล้การันตีทุกคน อ่ะกดอีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่าได้ไหมรอบนี้ ทำไม่ได้ก็ต้องสิบใบ <coughs> โอเคสิบใบทุกคนมา สิบใบสุดท้าย ไหนดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ตัวของโบรอนหรือเปล่านะครับเพราะว่าหินเนี่ยในอนาคตเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันนะผมหินหินที่มันเอาให้เลือกเนี่ยสองก้อนเนี่ยผมว่าผมเก็บได้นะถ้าอนาคตเนี่ยเขาแจกเป็นหินปีศาจหรือว่า สุ่มจากในนี้ได้ก็ดีเลยผมเพราะผมขาดหินปีศาจแค่สองก้อนเองเนาะโอเค มาทุกคนพร้อมไหมครับทุกคนมาดูกันครับว่า การันตีเนี่ยจะได้รับ เอส เอส อาร์ แน่นอนเนี่ยมันจะมีตัวของอ่าลูกแก้วโผล่มาไหมนะผมโอเคเรามาเริ่มกันแล้วผมนะสาม สองหนึ่งไปครับ มา เราทำสูตรเดิมทุกคน ก็หวังว่ามันจะค้างแบบค้างมากๆครับผมเพราะถ้ามันไม่ค้างเนี่ยผมว่าผมน่าจะหน้าแหกแล้วผมนะอืม มา โอเคก็ค้างอยู่แล้วทุกคนนะแต่จะได้เป็นตัวอะไรนี้ไม่รู้นะผมมา เรามารู้เลยการันตีรอบนี้เราจะได้อะไรสาม สอง หนึ่ง ไป สีทองออกแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ออกมาลงกี่ก้อนครับ หนึ่งก้อนเนาะดูนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับ โอ้โหตัวละครหุบป่าแล้วตั้งใจดูให้ดีตัวเหี้ยแล้ววะ เฮ้ยแฟลชประกายแสงมาไงเนี่ยกูไม่ได้เล่น <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย การันตี เอส เอส อาร์ จริงๆด้วยไอ้เหี้ยไม่ได้การันตีอันนี้นะผมนะโอเคเราก็ไปตามล่ากันต่อนะทุกคนนะ เพราะว่าตัวนี้มันยังไม่ออกเนาะไปครับผม ตามล่าตัวละคร <laughs> บัวลอส พูดตั้งนานเจ้าฟินิกซ์ไม่เอาบัวลอสเฉยดิ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวกูก็เอาอีกแหละผมเอาเรื่อยๆผมนะแต่แค่ว่าตอนนี้ก็เอาบัวลอสไปก่อนเพราะว่า rate up มันมานะ โหแม่ง <laughs> ไม่ค้างเลยครับผมกดข้ามนะครับมันไม่ค้างครับผม อ่าเนี่ยเห็นไหมรู้นิสัยเกมโอ้โหม่วงเยอะแยะอะไรหนานะ แม่งให้ให้เยอะชิบหายเลยม่วงเนี่ย โอ้โหม่วงสามตัวขอบคุณมากครับแต่ทีหลังไม่ต้องเนาะเออให้มันแบบเหี้ยอะไรเยอะแยะ ไปกันต่อครับ เรามาดูกันครับว่าเราจะได้ลูกแก้วบัวลอยหรือเปล่านะครับผมนะบัวลอยของกลางหินเนี่ยจะได้เกิดในไอดีผมหรือเปล่ามาดูกันดีกว่า ผมอยากจะปั้นบัวลอยให้สุดนะแต่รอให้มันได้บัวลอยก่อนแล้วกันนะครับ มา โอ้โหไม่ค้างไงครับปล่อยแล้ว <laughs> กูเกลือมาสามสิบใบแล้วมั้งเนี่ยสามสิบกว่าใบแล้วเอ้า เอส เอส อาร์ ออกนะผมนะคุยสองตัวด้วย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ยเฮ้ยหินปีศาจหินปีศาจ มึงจะเอาออกมาทำไมกูมีแล้ว กูมีแล้วมึงเอาออกมาทำไมกูมีแล้วโอ้ยเอ้ยหลุดเลทไอ้สัส มึงจะออกมาทำไม โอ้โหมึงจะให้กูทำพาสองเหรอไอ้ควาย ตัวเยอะแยะมีเป็นร้อยๆมึงมึงไม่ให้กูไอ้เวรเฮ้ย โหกูท้อเลยเฮียอย่างน้อยก็ได้หินปีศาจมาเนาะ ไม่คือมึงจะเอาไอ้สัตว์ไอ้กูบีเลว เอามาหาพ่อหาแม่หาแตดเมื่อกี้ยังนะ มาครับผมต่อครับ ฮึบ โอเคครับผมมา ไปกันต่อครับ โอ้โห ชิดตู่ โอเคครับผมออกนะครับรอบนี้ออกแน่นอนกูมั่นใจบัวลอด บัวลอด โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก ไอ้อยากได้บัวลอดโอ้เทคนิคออกมาสองตัวโอ้ไอ้อยากได้บัวลอดแต่บัวลอดมันออกบ่ออกดิ rate up ผมหูคุยอะไรเนี่ย ไอ้อยากได้บัวลอดดิ เอาเอียงมาให้อ้ายนี่ไอ้อยากได้บัวลอดเนี่ยเข้าใจบ่ เออ ไอ้อยากได้บัวลอดนี่รู้จักบัวบัวลอดนะ มึงให้ตัวเหี้ยอะไรกูมาวะเทคนิคสองตัว ไอ้เหี้ยตัวคอก็มีแล้วเด็กเด็กเอาไปทำเหี้ยอะไรเด็กอะเด็กคุยเอาไปทำคุยอะไร มันเล่นไม่ได้เด็กตัวละครเด็กมันเล่นไม่ได้เลยโอ้โหเทคนิคแม่งใน ในดีกูมึงจะได้มีสองตัวสามตัวเลยเหรอ โอ้โหหมดหวังน้ำน้ำตาลิง ข้าวปลาไม่กิน นั่งบนอยู่สะพานลอย ใบสุดท้ายทุกคน เรามาลุ้นกันดีกว่าใบสุดท้ายว่าจะได้ไหม โอ้หมด น้ำน้ำตะลิง ข้าวปลาไม่กิน นั่งบนสะพานลอย ออกมาเลย โอเคครับเกลือ อืม เฮ้ย ขอบคุณมากครับแต่ทีหลังไม่ต้องนะครับโอ้โห เอามันทำไมไม่อายบ้านนาละลวน้องไม่ต้องเอาให้กู กูไม่ต้องการตัวนี้มันเล่นบอสได้อายเข้าใจบอ โอ้ยตัวมีเป็นร้อยเป็นล้านมึงมึงจะให้กูทำเซตเหมือนการอยู่สมัยก่อนใช่ไหมที่แบบว่า ไอ้เอาจักรพรรดิเด็กไปไล่ไปไปไปไล่ตีชาวบ้านนะ ไปไหนก็ไปไปฝันให้ไกลแล้วไปให้พ้นเลยนะไอ้เหี้ย ก็รวมๆนะผมนะสี่สิบใบ สี่สิบใบคิดว่าเป็นห้าสิบใบก็แล้วกันนะทุกคนนะก็ เป็นเอกฉันท์นะครับผมนะก็คือไม่ได้นะครับ น่าจะตบกระบาลเจมสักที <laughs> อย่างน้อยเราก็ได้หินปีศาจมาหนึ่งก้อนนะผมนะอย่างน้อยๆนะแต่กูคงไม่ทำบักกุซันแน่นอนครับโอ้โห บัวรอดอายก็ไม่ให้ให้กูดูขอบคุณมากจริงๆครับ นะ แต่ทีหลังไม่ต้องเลย นะครับแล้วก็ได้ตัวของแฟลชประกายแสงมา ตัวหนึ่ง นะผมนะ เอามาทำไมอ่ะ มาเล่นบอได้แล้วครับตัวนี้มาเล่นบอได้แล้วเอาไปเปิดล็อกฟิงเกอร์ได้ครับผมนะโอเค ก็ อย่างที่เห็นครับสุ่มไปแล้วก็ได้ประมาณนี้ผมโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะปิดคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราอ่าไปให้ดูอันนี้ก่อนนะทุกคนนะ อันดับกันก่อนเนาะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะผมนะอ่ะ ผ่านด่านอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสามโอ้โหอันนี้กูตกมาเยอะเลยเนี่ย ตัวละครอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ กิลอยู่ที่สิบสามผมล่วงมาหนึ่งอันดับเพราะผมเตะคนในกิลออกนะอืม โอ้ น้ำตาอายสิไหลดีโอ้โห สี่สิบห้าใบอายแมงออกทองยับยับเลยแต่ว่าประเด็นก็คือ ทองที่มึงออกมัน <sighs> เป็นลงนรกซะเธอทีละฉันจะลงโทษเธอ <laughs> โอเคครับผมก็สุ่มกันมันๆนะผมนะก็ถือว่า ดีละมั้ง <laughs> ไหนๆก็เกลือแล้วกูได้มาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะผมไหนๆผมก็ไม่ได้บัวร้อนแล้วอ่ะ งั้นผมขอสุ่มในนี้หน่อยแล้วกันนะครับ อืม เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาหมาชิบะดีกว่า เอาหมาชิบะมาปลอบใจหน่อยดิ ไอ้จะมาหรือเปล่าหมาชิบะผมจะลองดูนะทุกคนนะผมไม่ได้ทำสูตรด้วยเมื่อกี้ อ่ะหมาชิบะจะมาในดีแล้วบอกขอขอแบบ เขาเรียกว่านะ <laughs> ขอ ขอคำปลอบใจหน่อยได้ไหมครับ มา ปึ๊บ โอ้ค้างเล็กน้อยจนถึงปานกลางแต่จะได้หรือเปล่าได้อีกเรื่องนะครับ อ่ะสีทองหรือเปล่าปึ๊บโอเคขอบคุณมากครับก็โอเคจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะโหเย็ดแม่ขนาดตัวแดงกูยังเกลือเลยอ่ะ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมไว้ที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวเวลาผมลงคลิปอย่างแน่นอนผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เกลือแล้วเจอวัน วันหน้าแล้วผมสำหรับวันนี้ไปแล้วคุณจะสลับวนน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย เออเกลือโอ้ช้ำใจช้ำใจขอดูอีกทีนึงดิ ขอดูอีกทีนึงโอ้ช้ำใจช้ำใจเฮ้ยเอ้ย น้ำตาอายสิไหลดี ไหลเป็นเจ้าเขาเลย